อาลัยตลกดังยอดนครนายกเสียชีวิตแล้ว หลังอาการทรุดจนเดินไม่ได้ จากกรณีที่ยอดนครนายก หรือนายสมัครผลประเสริฐ อายุ 73 ปีตลกชื่อดัง ที่ป่วยมานานหลายปี อาการทรุดหนักเดินไม่ได้ ไม่สามารถพูดตอบโต้ และไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ โดยไม่กี่วันก่อนพบว่า ยอดพยายามกลั้นหายใจ โดยญาติมาพบและช่วยเหลือได้ทัน ภายหลังญาติได้ออกมาระบุว่าไม่ได้กลั้นหายใจ โดยบินบรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ทั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูได้เข้าเยี่ยมและดูแล ล่าสุดวันนี้มูลนิธิร่วมกตัญญูได้แจ้งว่า ยอดนครนายกเสียชีวิตแล้วอย่างสงบ ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองนครนายก เมื่อเวลา 13:10 น.ของวันนี้ โดยล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนน้องสาวได้เผยภาพพี่ชายป่วยทรุดหนักที่บ้านจังหวัดนครนายก โดยน้องสาวคอยปฏิบัติดูแลเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2565 ก่อนจะได้รับแจ้งข่าวสุดเศร้าตลกดังเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ส่วนประวัติคร่าวๆของยอดนครนายกหรือสมัครผลประเสริฐ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2492 ที่จังหวัดนครนายก เป็นนักแสดงตลกชาวไทยที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวคือหัวล้าน จบการศึกษาจากศึกษานอกโรงเรียน และมหาวิทยาลัยปทุมธานี เข้าสู่วงการในปีพ.ศ. 2507 โดยอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง และเริ่มเล่นตลกคาเฟ่จากคณะสี่ดาว รวมถึงเคยเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิปอเต็กตึงนานถึง 20 ปีด้วย นอกจากนี้ยังเป็นนักการเมืองท้องถิ่นของจังหวัดปทุมธานี ด้วยการเป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองคูคต อำเภอลำลูกกามาแล้ว 5 สมัย และในการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นสสในเขต 6 จังหวัดปทุมธานี สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ด้วย แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง